เนี่ยอันนี้คือแม่ผมแต่คนเนี้ยผมก็งงว่าคนนี้ใคร
เฮ้ย
อันเนี้ยเห็นปะอันนี้เป็นเรื่องจริงเลย
อ่ะอันนี้ไม่
ถ้ามึงมีจริงมึงก็เข้ามามันก็เปิดประตูเนี่ยแล้วก็ขวักมือเรียกเงี้ยแล้วปรากฏว่าเราเสียงดังกันมากใช่ไหมมาร์คเห็นแม่งไกลๆว่าแบบมีแบบเท้าอ่ะเท้าเดินมาที่หน้าห้องวิ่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 งจนไปถึงชั้นล่างสุด มันล็อก
อะไร
ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ
ผีหยุม สวัสดีค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ ผีหยุม ต้องบอกเลยว่าเขาเป็นตัวพ่อที่ค่อนข้างจะทำแบบโลกของ TikTok เนี่ย mass ทุกคลิปโด่งดังทุกอันว่างี้ป่ะ
ผมอ่ะ
กูมั้ง พบกับเขาเลยค่ะอูโน่หลาวทองและน้องมาร์คสราวุธค่ะ เออ ทั้งสองคนนี้นะคะเชื่อว่าผีมีอยู่จริงไหมอันนี้ก่อน
เชื่อ
ถามว่าเชื่อไหมเชื่อครับ
ถ้าเกิดบอกว่าเชื่อทั้งคู่เนี่ยถ้า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เป็นคะแนนแบบเราเชื่อกี่เปอร์เซ็นต์
ผมก่อนผมก็ประมาณแบบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับผมเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเคยคือเคยเจอไงสะดุ้งเลยวันนั้นไปแบบไปทางเรือไปห้าสิบกว่าคนอะ
อืม
เรือคว่ำตายหมด
อยู่แล้ว
ผมรอด
อยู่แล้ว
ผมกลับมาเอาผีแต่ไปทางเรือไง
เออ
ห้าสิบกว่าคนอะแบบว่าเฮ้ยก็ไม่คิดว่าจะจมอะ
เออ
สักพักอยู่ดีจม
อยู่แล้วแล้วห้าสิบคนเป็นไง
เอากลับมาห้าสิบคนอีกแล้ว
แล้วเรา
ครับ
เชื่อกี่เปอร์เซ็นต์
สมมติมาร์คเป็นอย่างนี้ครับมาร์คเวลาเวลาเมาเมาหรือว่าไป hang out กับเพื่อนด้วยความที่เราสองจิตสองใจเราจะชอบแบบว่าอยากรู้แล้วรู้รอดไปเลยแล้วเราเลยแบบชอบพูดท้าผมชอบเปิดประตูให้เข้าห้องมาถ้ามึงมีจริงมึงเข้าห้องมาเลยอะไรอย่างเงี้ยใช่
แล้วปกติเนี่ยทั้งสองคนเป็นคนที่มีเซนส์ไหม
มี sense แบบ sense จริงจังเลยเนี่ยแถวบ้านผมก็คือผมเจอมันแบบประมาณสามสี่รอบขึ้นแล้วที่ที่ที่เคยเจอจริงๆจังๆเนี่ย
sense คือตอนน่าจะเป็นของมาร์คน่าจะเป็นช่วงย่า มาร์คกับบวชพอพอย่าย่าเสียชีวิตคือมาร์คก็จะบวชซึ่งก่อนหน้านี้แต่มาร์คเป็นคนเห็นตอนย่าตอนเสียชีวิตนะย่านอนในมุ้งสมัยก่อนจะชอบนอนมุ้งแล้วปรากฏว่ามาร์คนั่งกินขนมอยู่ตอนดึกๆปรากฏว่ามาร์คเห็นย่าทำมืออย่างนี้ แบบนี้ แล้วก็แล้วก็นี่เราก็เอามือไปบีบคอตัวเอง แล้วเขาก็ร้องโอ้ ในมุ้งมาร์คก็งงว่าเขาเป็นอะไรแล้วตอนนั้นมาร์คอยู่กับย่าสองคน
แต่ตอนนั้นรู้ยังว่าเขาเสียแล้ว
ไม่เขายังไม่เสียตอนนั้นอ่ะ
อ๋อแต่เขาทำอย่างนี้เขาเสีย
ใช่หลังจากนั้นเขาเสียเลย
อ๋อเป็นเซนส์เป็นเป็นสิ่งที่เห็นเหมือนเป็นอะไรบางอย่างที่เห็นก่อนที่เขาจะไปใช่ไหม
อ่าใช่ใช่เขาบอกว่าเขาแบบมีความบีบคอเขาแต่เขาจับมือตัวเองบีบคอตัวเองแล้วก็เสียชีวิตไปแล้วหลังจากนั้นอ่ะเซนส์ก็จากย่าก็มีมาคือตอนเราบวชอ่ะตอนนั้นศาลาคือมันมีแค่ผมกับพี่ชายที่บวชกันแล้วผมบอกพี่ชายว่าเหมือนย่าอยู่ข้างหลังแล้วอยู่ๆพี่ชายก็ทักถามว่ามึงได้ยินเสียงย่าไหมคือผมได้ยินอยู่แล้วแต่ว่าเป็นย่าร้องไห้อยู่ข้างหลังแล้วคราวเนี้ยพี่ชายก็เลยวิ่งตอนนั้นที่บวชเนนอยู่วิ่งไปกอดแม่ผมก็นั่งอยู่ผมก็ยังได้ยินเสียงนั้นอยู่แล้วผมก็ตามตามพี่ชายไปแล้วก็ไปกอดแม่แล้วทุกคนก็มาห้ามผมอะแบบ เพราะว่าพระห้ามโดนแม่อันนี้อันนั้นคือ sense นะที่เราเราสัมผัสได้ว่าเหมือนย่าอยู่ข้างหลัง
เหมือนสัมผัส
แล้วก็มีเสียงย่าขึ้นมาอันนี้คือคือ sense ครับ
น่ากลัวว่ะ เรื่องแรกที่จะเล่าของอูโน่ชื่อเรื่องว่าอะไรขอชื่อเรื่องหนึ่งชื่อ
แม่ที่ไม่รู้จักตัวเอง
ไหนเรื่องมันเป็นยังไง
คือเป็นกล้องวงจรปิดแล้วเขาถ่ายรูปติดแม่ผม
ถ่ายรูปกล้องวงจรปิดติดมาให้ดูอะเหรอ
ใช่ ว่าใช่แม่ไหม
แล้วแม่บอกว่า
แม่บอกแม่แม่ไม่ใช่แม่
เฮ้ย
เอาแล้วงาน่าสนใจเรื่องนี้น่าสนใจ
ไอ้ไอ้อันนี้คือเรื่องจริงเหรอ
มีมีรูป
น่าสนใจ
มีรูปมีรูปเนี่ยอันนี้คือแม่ผมแต่คนเนี้ยผมก็งงว่าคนนี้ใคร
เฮ้ย
อันเนี้ยเห็นปะ อันเนี้ยอันนี้เป็นเรื่องจริงเลย
อันนี้ไม่
พี่ว่าคนเดียวกันไหมล่ะแต่ผมอยู่บ้านเออมีแค่พ่อกับแม่แต่ผมให้แม่ผมยืนพูดเดียว
มึงชัดเกินไปป่ะ
อันนี้ไปยืน
มันใช่เหรอวะ
พูดเดียวกันเออใช่ใช่อันเนี้ย
คือจะบอกว่าภาพที่อูโน่เปิดให้ดูอ่ะมันมันน่ากลัวทั้งภาพเลยคือกูไม่รู้จะโฟกัสตรงไหนเลยในรูปอ่ะคือมันชัดมากด้วยความที่ close up มุมมันคล้ายๆกันแม่ก็อาจจะสงสัยเพราะว่า position การยืนเหมือนกันอะไรเงี้ยแต่ว่าเรื่องเสื้อผ้าทรงผมอะไรเงี้ยไม่เหมือนกัน
คือตอนแรกอ่ะผมนอนเล่นอยู่นะไอ้ตรงหน้าหน้าห้องนี้เลยผมนอนเล่นอยู่สักพักนอนเล่นโทรศัพท์อยู่ดีก็ได้ยินเสียงพูดแบบเออพูดอะไรไม่รู้ผมไม่ได้ยินพูดแล้วผมก็ตกใจอยู่ดีพี่ก็คิดดูใครมันจะแบบอยู่ดีแบบสะดุ้งเงี้ยมันไม่มีแล้วผมก็แบบผมก็คิดว่าคนอยู่ในห้องผมก็เลยหันเข้าไปแล้วผมเปิดประตูไปแม่แม่แม่พ่อผมไม่ได้อยู่
อืม อืมอืม อืม อืม
ผมก็ไปดูอีกห้องนึงเอ้าแม่ผมอยู่อีกห้องนึงนี่หว่าใช่ผมก็แบบมานั่งคิดแล้วผมว่าเออไม่ไม่คงไม่อะไรมากพอมาอีกประมาณเดือนนึงเออผมขับรถกลับมากับเพื่อนผมแล้วเหมือนแบบจังหวะตีโค้งเข้ามาผมก็ไม่ได้อะไรนะเพราะผมจอดรถปุ๊บแล้วผมก็ไปอาบน้ำแล้วปกติเพื่อนก็นั่งรอผมผมก็มาคุยกับเพื่อนว่าแบบเออเนี่ยเออเมื่อประมาณเดือนที่แล้วนะเจอแบบมีคนพูดอยู่ตรงเนี้ย
อืม อืมอืมอืม
บอกจริงป่ะเนี่ยบอกว่าก็เมื่อกี้มันเห็นคนวิ่งผ่านเข้าไปหลังศาลวิ่งแบบวิ่งหลบเข้าไปตอนที่เลี้ยวโค้งแต่เพื่อนคนนี้มันไม่ไม่เคยโกหกอะไรผม
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไอ้ ที่วิ่งหลบเข้าไปเนี่ยคือหลบเข้าไปในศาล
หลังศาล
หลังศาลในบ้าน
หลังศาลนอกบ้านคือนอกบ้านมีมีศาลอยู่แต่แล้ววิ่งวิ่งหลบเข้าไป
ก็แต่ใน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 ภายในบริเวณบ้าน
ใช่ใช่ครับ
อ๋อ
ครับพี่
แล้วเขาบอกเลยครับว่าเห็นเป็นผู้หญิงผู้ชาย
มันบอกเป็นเป็นเป็นผู้หญิงเพื่อนผมอะแต่
เป็นผู้หญิง
แต่วิ่งเข้าไปหลังศาลแล้วหลังจากนั้นก็ผมก็ไลฟ์สดก่อนเออคุยกับคนเรื่อยๆแล้วมีอยู่วันหนึ่งผมไม่ได้ปิดผ้าม่านข้างหลังแล้วอยู่ดีก็มีคนพิมพ์มาบอกว่ามีใครเดินผ่านหลังผมก็แบบเอ๊ะอำหรือเปล่าเล่นหรือเปล่าตอนแรกก็ไม่ซีเรียสสักพักเขาก็ทักมาจริงจังบอกเมื่อกี้เห็นจริงๆนะแบบคนวิ่งผ่านหลังผมแบบตีหนึ่งตีสองมันตรงนั้นเป็นป่าไม่ไม่ค่อยมีพี่
อืม อืมอืม อืม อ่า
เขาบอกว่าเห็นเนี่ยแล้วในบ้านเป็นอย่างนี้ใช่ไหมอย่างงี้ผมไม่ได้เปิดกล้องนะแต่เขารู้ว่าในบ้านผมเป็นอย่างนี้อย่างนี้ใช่ไหมเขาบอกว่าอืมก็เหมือนอารมณ์แบบเขาก็มาขอส่วนบุญเนี่ยแล้วหลังจากนั้นก็ timing ก็คือรูปนี้แม่ผมส่งมาส่งมาว่าใช่แม่ไหมผมก็ผมก็เลยบอกแม่แม่ลองไปยืนใหม่แล้วแล้วก็
อืม
cap แล้วก็มาเปรียบเทียบไปที
อืมคือที่ฉันหลอนมากๆเนี่ยพอฉันเห็นภาพไงนึกออกปะคือทีมงานยังไม่เห็นเลยนะแต่สุดท้ายก็ไม่รู้ว่าคือใคร
ไม่ไม่รู้พี่
อ่ะโอเคค่ะต่อไปเป็นเรื่องของน้องมาร์คนะคะ
ครับ
อยากจะรู้ว่าปกติเนี่ยน้องมาร์คคือได้ข่าวว่าเคยโดนผีเข้า
เพื่อนบอกเพื่อนเล่าให้ฟังว่ามาร์กอะนั่งน้ำลายยืดมีพฤติกรรมแปลกๆ
เรื่องแรกที่จะเล่ามีชื่อเรื่องว่าอะไรคะ
คืนวันทะเลาะครับ คือว่าสมัยตอนมาร์คประมาณม.ปลายวันนั้นเป็นวันที่มาร์คทะเลาะกับแฟนทะเลาะกันหนักมากคือ
อุ้ยมีแฟนตั้งแต่เด็กเลยเนาะ
เออ
ใช่ฉันกด
เราต้องเป็นคนหน้าตาดีนะตอนเด็กอ่ะ
ฉันกดหมด
เอ้า พูดเลย
ฉันเออคือมาร์คขับรถไปส่งแฟนเพราะว่าเราทะเลาะกันแล้วเราจะเลิกกันแล้วคือมาร์คอยู่สัตหีบชลบุรีคราวนี้ทางไปส่งบ้านเขาคือระยองซึ่งทางขาไปเนี่ยทางเชื่อมของระหว่างชลบุรีกับระยองเนี่ยมันเป็นทางที่เปลี่ยวเปลี่ยวเปลี่ยวมากซึ่งก่อนหน้านั้นนะครับมีเพื่อนสนิทมาร์คชื่อไอ้โป้งคนหนึ่งสมมติมันขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ป่ะเออเราจะใช้มือไอ้นี่ไม่จ้ะ
ใช่เลย
มันอย่างนี้
ฮะ
เออมันไปชนท้ายเขาแล้วก็เสียชีวิตไปเลย
เออ
เอ้า
คือเส้นนั้นอพอมาร์คผ่านปึ้งแล้วคราวนี้มาไปส่งถึงหน้าบ้านแฟนใช่ไหมแฟนไม่ยอมลงจากรถมันบอกว่ายังไม่อยากกลับบ้านแต่ว่าเราเราจะเลิกกับเขาแล้วคือแบบเออ
อ๋อ
คุณกลับบ้านไปเถอะ เราแยกกันเลยดีกว่าอ่าเขาไม่ยอมลงอ่าไม่ยอมลงกูก็กลับก็ได้วะก็เอามันกลับด้วยก็กลับมาเหมือนเดิมระยองมาสัตหีบเสร็จปุ๊บพอผมวนรถกลับทางเดิมไอ้ตรงที่เพื่อนมาร์คเสียชีวิตระหว่างขากลับมันมีถุงลอยเคยขับรถแล้วแบบมันรู้สึกว่ามีถุงลอยปะ
อ่า
อ๋อเหมือนเป็นลม
เหมือนเวลามีถุงที่อยู่แบบหลังที่แบบรถมันกระบะบรรทุกของแล้วเป็นแบบเออ
ใช่มัน อย่างนั้นเลยคราวนี้เรารู้เราเห็นใช่ป่ะแล้วคราวนี้เราเราสังเกตแฟนแล้วเราหันไปเห็นแฟนแล้วแฟนแบบมันก็เห็นเหมือนกันพอเราขับไปเรื่อยๆเราก็เหยียบคันเร่งไปเรื่อยๆใช่ไหมปรากฏว่าถุงนั้นอ่ะมันเปลี่ยนจากนี่เราใกล้มันมันเป็นเหมือนคนเงาคน
คือแต่ยังลอยอยู่
ลอยอยู่เป็นถุงเลยเราเรามั่นใจเป็นถุงแน่ๆแล้วปรากฏว่าพอเราถึงตรงถึงถุงอ่ะมันมันเป็นคนแล้วพุ่งเข้ารถ
อ้าวแล้วตอน
มันเหมือนกับถุงที่แบบโดนดูดลมเข้าไปฟุ๊บอย่างนั้นอ่ะแต่มันพุ่งเข้ามาเนี่ยแล้วเราแล้วผมก็เบรกเบรกจุ๊บ
เออเออ
แบบเบรกหมดทิ่มเลยนะ
เออเออ
แล้วแฟนก็ แบบมันช็อกไปแล้วอะ
อืม
แล้วผมก็ด้วยความที่เรามีเอ่อตอนทะเลาะกันอะมันจะมีความแบบไม่คุยกันแต่ว่าผมก็คุยนะผมก็ถามว่าเห็นไหมใช่ไหม
อืม
เออเขาบอกเขาเห็นเขาพยักหน้าแต่เขาไม่ตอบเขาเห็นผมก็เลยขับรถไปเสร็จปั๊บผมก็ไปส่งเขาที่บ้านเพื่อนหลังจากนั้นอ่ะด้วยความที่เราทะเลาะกับแฟนแล้วเราก็แบบว่ามีความรู้สึกว่าอยากอยู่กับเพื่อนก็เลยขับไปหาเพื่อนที่ค่ายทหารค่ายหนึ่งที่นั่นเพื่อนมันก็นั่งกินปาร์ตี้กันอยู่คราวนี้แฟนเราก็โทรมาใช่ไหมในระหว่างที่เราปาร์ตี้กันอยู่เราอ่ะไม่อยากให้เพื่อนรู้ว่าเราทะเลาะกับแฟน
อืม
เราก็เลยออกไปแบบไปคุยข้างนอกไกลๆปรากฏว่าผมจำได้ว่ามันเป็นความรู้สึกเนี้ยอย่างเงี้ยนะผมนั่งอย่างเงี้ยนะมีความรู้สึกที่มีคนนั่งข้างผมอย่างเงี้ยคือเราจะเห็นว่า
ห่างตาห่าง
ห่างตาเราอะแบบมีคนนั่งข้างๆกู หลังจากนั้นนะภาพผมตัดไปเลย
จำอะไรไม่ได้อีกเลย
ไม่ได้เลยแล้วลืมตามไมทีอยู่หน้าบ้านเพื่อน
ก็เลยเล่าได้แค่นี้เพราะว่าหลังจากนั้นไม่เห็นอะไรอีกเลย
แต่ว่าเพื่อนบอกว่ามาร์คนั่งน้ำลายยืดนั่งนั่งนั่งแล้วโทรศัพท์อยู่กับพื้นอะแล้วก็น้ำลายยืด แล้วก็เพื่อนก็พยายามอุ้มไปที่หน้าบ้าน
อยากรู้ว่าเพื่อนบอกว่ากิริยาเราตอนนั้นเป็นยังไงบ้าง
ปฏิกิริยา
เออปฏิอุ้ยเกะเว้ย
แปลว่าอะไร
ก็ได้ร้อยคะแนนไง
อ้าว ตัวเย็นแล้วก็ตัวหนักมากมันบอกว่ามันอุ้มสามคนไม่ไหวตอนที่น้ำลายยืดต้องไปตามพี่ที่หลับอยู่มาอุ้มแต่ว่าเพื่อนบอกว่ามาร์กอ่ะมันไม่ได้เหมือนคนสลบไปอ่ะแต่มันเหมือนคนที่แบบมันเอออ่ะเหมือนแบบมันยังลืมตามันยังชี้นู่นชี้นี่อยู่เลยนะแต่ว่ามาร์กอ่ะมาร์กไม่รู้เรื่องเลยนะใช่แล้วลืมตามาอีกทีคือแบบพ่อแม่พี่น้องอยู่ตรงนั้นหมดแล้ว แต่มาร์กไม่เชื่อนะตอนนั้นมาร์คโคตรไม่เชื่อเลยและปากมาร์คแรงมาก
ตัวมาเองไม่คิดหรอคะว่าจริงๆแล้วอาจจะมาจากถุงนั้น
ก็คิดมาก็คิดว่าทำไมถึงมาเจอเหตุการณ์ในคืนเดียวกันแบบนั้นแล้วเพื่อนบอกว่ามาร์คชี้ไปที่ตรงที่มาร์คนั่งด้วยนะ แต่มาร์คไม่เชื่อตัวเองมันบอกว่ามาร์คชี้ไปที่นั่นเออมันบอกว่ามาร์คดูแลมาร์คไม่ไหวแล้วไม่ได้แล้วแล้วก็มันเลยโทรหาพ่อหาแม่แล้วพอพ่อลงจากรถมาคือมันบอกว่ามาร์คปฏิกิริยาแบบชัดเจนมากคือร้องไห้แล้วกลัว กลัวพ่อเนี่ยผมงงมากมันคืออะไรวะ
โอเค นี่ข่าวว่ามีอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมันเป็นชื่อเรื่องที่มีชื่อว่าห้องหกหนึ่งหก ซึ่งมันบวกกันแล้วมันได้สิบสาม
สิบสามคืออะไรดี
ไม่สิบสามอ่ะมันเป็นเลขแบบก็มันก็เป็นเลขแบบที่เขาบอกว่าพอมันกลับด้านมันจะเป็นคำว่าผีสิบสามนี่ เห็นป่ะ
คือณตอนนั้นนะคือมักเรียนมหาลัยที่หนึ่งปีหนึ่งเข้าไปหมาดๆเลยแล้วก็ เราต้องหาห้องพักอยู่กับเพื่อนช่วงนั้นนะเราก็ไปเจอหอหอหนึ่งปรากฏว่าห้องนั้นน่ะเราเข้าไปถึงมันมันไม่เห็นเลขห้องนะมันมียันปิดอยู่ข้างหน้าเป็นยันอะไรก็ไม่รู้นะปิดอยู่ข้างหน้าแต่ว่าผมก็ยืนยันที่จะจะเข้าไปดูเพราะว่าผมไม่เชื่อปรากฏว่าเขาก็เปิดเข้าไปดูข้างในปรากฏว่าห้องแม่งโคตรเย็นอ่ะเย็นเหมือนอย่างเงี้ยแต่แต่ไม่ได้เปิดแอร์นะแล้วผมก็เดินเข้าไปดูข้างในนะเพื่อนก็บอกมึงจะอยู่จริงๆหรอเพราะว่าห้องตรงข้ามเป็นห้องมันมันเป็นบันไดหนีไฟเลย
เอาไปได้หนีไฟตรงข้าม
ตรงข้ามเลยอ่ะกูจะอยู่มันเย็นชอบเพราะผมขี้ร้อนแล้วเราก็เดินดูสำรวจใช่ไหมแล้วผมก็เอามือไปล้วงตรง บนตู้ปุ๊บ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 ปรากฏว่าเจอยัน
อีกอันหนึ่ง
อีกอันหนึ่งซึ่งเป็นอันเดียวกันกับที่ติดอยู่ข้างหน้า
ค่ะ
อืม เพื่อนก็บอกว่ามึงยังอยู่อีกเหรอ
ไม่คือตอนนั้นน่ะเราอยู่แล้วหรือยังก็ยังเป็นวันแรกอยู่
ไปดูไปดูไปดูตัดสินใจที่จะอยู่ปรากฏว่าเราก็อยู่ห้องนั้นก็ย้ายของเข้าด้วยความที่เราเป็นปีหนึ่งเราก็จะไปเจอเพื่อนใหม่เมากลับมาเนี่ยจะเอาละเดินไปที่พอเพื่อนมันจะชอบพูดว่ามึงห้องตรงข้ามบันไดหนีไฟมันจะชอบแบบมีอะไรแบบแปลกๆอะไรเงี้ยเมานั้นเมาแอะกลับไปเลยแล้วก็เราต้องตะโกนว่าถ้ามึงมีจริงมึงก็เข้ามาพอก็เปิดประตูเนี่ยแล้วก็ขวักมือเรียกเงี้ย
อ่าไปดูอย่างเดียว อืม
แบบนี้เลย
อืม
ใช่ถ้ามึงมีจริงมึงเข้ามาเนี่ยแล้วก็ขวักมือเรียกแล้วเราก็ปิดประตูหลังจากนั้นมักจำได้ว่ามักนอนนอนนอนท่าที่ท่าที่นอนคือตอนผีอำคือนอนแบบนี้ แล้วเพื่อนมันก็นอนข้างใช่ไหมแล้วมันจะมีแบบว่าที่ว่างที่ว่างตรงกลางด้วยความที่ผีอำมันจะขยับตัวไม่ได้ถูกไหมแต่ปั๊บมักนอนจำได้ว่ามันมีเด็กทารกนอนอยู่ตรงกลางห่อผ้าขาวอยู่มันก็มองว่า เฮียลูกใครเนี่ย
มันขยับตัวไม่ได้นะ
มันขยับตัวไม่ได้แล้วเฮ้ยเฮียแล้วเนี่ยปรากฏว่ามันลืมตา
ฮะ
เด็กลืมตาเหรอ
เด็กลืมตามันหลับอยู่เด็กทารกมันหลับแล้วมันลืมตาแล้วมันก็กรี๊ดใส่หน้าเราอะใช่แล้วขยับตัวมันกรี๊ดใส่หน้าเราอย่างเงี้ยร้องไห้แบบมันเป็นเสียงร้องไห้แบบเสียงร้องไห้เด็กทารกอะแต่มันร้องโคตรดังอะมันร้องดังมากแบบจนเราโมโหอะมันก็เลยแบบพยายามที่เราก็พยายามที่จะหลุดหลุดจากผีอำใช่ไหมมันร้อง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 เราก็สะดุ้งตื่นเพราะ โอ้เฮียผีอำเพื่อนนอนท่าเดิมเป๊ะเลยมาอยู่ท่าเดิมเป๊ะเลย
คืออยู่ท่าเดิมแบบที่ไม่ได้ขยับอะไรเลย
ไม่ได้ขยับไปเลยมีมีวันหนึ่งคือเราเมื่อเราเริ่มสนิทกับเพื่อนเพื่อนใหม่มาก็ชวนมากินเหล้าที่ห้อง ชวนมานั่งกินล้อมวงกันเลยแล้วปรากฏว่าคืนนั้นน่ะด้วยความที่เราเป็นเพื่อนใหม่กันน่ะเราก็จะคุยเสียงดังคุยสารพัดเรื่องทุกอย่างปรากฏว่ามันเป็นอย่างนี้พี่สมมตินี่นี่นี่คือนี่ข้างหน้าคือห้องห้องนะประตูห้อง
อืม
มานั่งตรงข้ามกับประตูแล้วให้สังเกตว่าข้างล่างมันจะมีช่องไฟอ่ะ
เออ
อ่ะแล้วปรากฏว่าเราเสียงดังกันมากใช่ไหมมาร์คเห็นแม่งไกลๆว่าแบบมีแบบเท้าอ่ะเท้าเดินมาที่หน้าห้องเป็นเท้าแบบ เดินมาอย่างนี้
ใส่รองเท้าหรือว่าแบบเป็นเท้าเปล่าเลย
มันเป็นเห็นเป็นเงาพี่มันเป็นเป็นเงาสะท้อนยิงมาที่ตัวเรา
โอเคว่าจะมีคนกำลังจะมา
ใช่เราจะรู้ทันทีแต่มาร์คก็มันก็เงียบใช่ไหมก็มองแต่ไม่ได้บอกเพื่อนนะตอนนั้นเห็นคนเดียวเดินไปทางบันไดหนีไฟเราจะเห็นชัดเจนเลยแต่ก็ไม่มีอะไรก็เสียงดังเหมือนเดิมจนรอบสองเริ่มดึกแล้วเริ่มเมาเริ่มเสียงดังกว่าเดิม มันมาที่เดิมเป๊ะเลย
เออ
สมมติมาร์คเดินใช่ปะแล้วเขาก็ หันหน้าเข้าประตู
เหมือนเดินมาด้านข้างก่อน
อ่า
แล้วก็ฟื้บ
ปึ๊บด้วยลักษณะเท้าอ่ะเราจะรู้ทันทีคราวนี้มาร์คก็สะกิดเพื่อนแล้วว่ามึง เบาๆรปภกำลังมามาเตือนเราเพราะว่าเราเสียงดังทุกคนก็
อ๋อก็ก็ยังคิดเป็นรปภอยู่
เงียบ ใช่ยังเป็นรอพออยู่ทุกคนก็รอจังหวะ
แต่ทุกคนมองไปที่
ช่องนั้น
ทุกคนเห็นเหมือนกันหมด
ทุกคนเห็นตีนนั้นทุกคนประมาณห้าหกคนอ่ะเอาหัวก้มอะไรเงี้ย
เออ
แล้วรอลุ้นว่าเมื่อไหร่รปภจะเคาะ
เออ
แบบ complain แน่ๆว่าแบบเสียงห้องที่นี่เสียงดังก้มลุ้นสักพักหนึ่งอ่ะมันยืนมันโคตรนานเลยนะแบบแล้วเราก็ฟังเสียงเคาะปรากฏไม่มีเสียงเคาะอะไรเลยเว้ยแล้วมันก็ position มันคือหันหน้าเข้าหาประตูเราใช่ไหมเท้ามันถอยแบบนี้ กลับหลังทุกคนก็เห็นเฮ้ยมันไปไหนวะปรากฏว่ามันเดินไปที่เดิมอีกแล้ว
ตรงเข้าไป
ตรงเข้าไป ผมไม่ไหวแล้วเมาด้วยกระโดดข้ามผ่าวงไปแล้วไปส่องตาตาแมวไม่ไม่มีใครเลยทั้งทั้งที่เราเห็นชัดเจนแล้วเราคิดว่าไทม์ไลน์ของเราเนี่ยทันมันแน่ส่องปุ๊บแล้วเพื่อนทุกคนก็หันมองหน้าเราว่า แบบ ใคร
อ่า
ใครเพื่อนไม่รู้หรอกว่าเป็นผีด้วยเลยแต่เพื่อนคิดว่าเป็นรอพอใครใครไม่มีใคร ทุกคนก็ฮะไม่มีใครผมก็ไอ้ที่มันคาใจอ่ะผมก็เลยเปิดประตูแล้ววิ่งตามมันลงไปอ่ะวิ่งตามแวะดูทุกชั้นไม่มีใครเลยมันมันดึกมากวิ่ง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 จนไปถึงชั้นล่างสุด มันล็อก
อะไร
เออดัง ลงแอร์
เชี่ย ตกใจเหี้ย
อ๋อ
มึงมานั่งนี้มึงนั่งนี้มึงนั่งนี้
เออ
เออกูอยู่นี่
เออ
กูอยู่นี่อ่ะ กูอยู่นี่เลย อ่ะหลังจากที่วิ่งลงไปตามแล้วเนี่ยปรากฏว่าประตูมัน ล็อก
ล็อก
อืม
เป็นห้องเก็บของหลังจากนั้นว่ามันก็เดินเดินขึ้นเดินขึ้นมาแบบขาแข็งมากแบบ
ค่ะ
กูทำเหี้ยลงไปวะเนี่ยแล้วก็ออกจากห้องเลยออกเดี๋ยวนั้นเลย
อ๋อเดี๋ยวนั้นเลย
ตอนนั้นเลย
คือไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่แล้ว
แสดงว่าตอนนั้นก็คือเชื่อแล้วดิอะไรวะ
คือตอนแรกเราไม่เชื่อแต่ว่ามันมีเพื่อนที่แบบยืนยันด้วยมันเห็นเหมือนกันจริงๆเราก็เลยแบบเราก็เลยแบบเชื่อ
อืมอ่า
ใช่
อ๋ออันนี้ก็เป็นเรื่องห้องหกหนึ่งหก
หกหนึ่งหก
หกหนึ่งหก
หกสอง
สิบสอง
หกสาม
สิบแปด
หกสี่
ยี่สิบสี่
หกห้า
สามสิบ
หกหก
สามหก
หกเจ็ด
เอาจริงหล่อนนะนี่อันอันนี้อันนี้พุ่งตรงคือเรื่องผีมาร์คน่ากลัวอยู่นะในแต่ละเรื่องอะที่เล่าอะไม่แล้วเรารู้สึกว่าเราเราสัมผัสได้ว่าน้องแม่งเจอแบบน้องแม่งเจอจริงอะจบไปแล้วสองเรื่องของน้องมาร์คทีนี้ของเรายังมีอีกเรื่องนึงขอตั้งชื่อเรื่องว่าอะไรเอ่ย
หน้านั้นมาจากไหน คือปกติผมจะแบบกลับต่างจังหวัดบ่อยทุกๆปีแล้วเหมือนแบบมีอยู่ปีหนึ่งก็
อืม ค่ะ
เออกลับไปแล้วเหมือนอยู่ดีๆก็ปกติเขาก็จะเลี้ยงกุมารใช่พวก น้าผมเขาก็มีกุมารแล้วเขาก็เลี้ยงแล้วหลังจากนั้นก็มีอยู่คืนหนึ่งประมาณห้าทุ่มแล้วผมก็ไม่มีใครอยู่ข้างล่างแล้วคนอื่นเขาขึ้นข้างบนหมดผมก็อยู่ข้างล่างแล้วผมก็อาบน้ำเสร็จผมก็ได้ยินเสียงคือผมกำลังอาบน้ำแล้วผมแต่งตัวอยู่แต่งตัวแล้วผมก็มาแต่งตัวใต้บันไดเพราะตอนนั้นมันเป็นบันไดลงมาแล้วผมก็เข้าไปแต่งตัวใต้บันได
อืม ค่ะ อืม อืม
แล้วผมได้เสียงแก๊กเสียงเปิดประตู
อืมอืม
แล้วได้ยินเสียงตุบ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 ลงมาผมก็เป็นพี่ผมแน่เลยแล้วผมก็ทาครีมเสร็จผมก็ค่อยๆหงายหลังมาเป็นแล้วแบบพอโผล่มาเป็นแบบเหมือนแบบเครื่องไทยอ่ะเครื่องไทยแบบหัวชฎาอะไรเงี้ย
อืมอืม ที่แบบเหมือนมัดจุกแล้วมี
ใช่ใช่
ข้างบนใช่ไหมคะ
ใช่ค่อยๆโผล่มาแล้วเหมือนแบบผมก็ตกใจผมก็เอ้ยแล้วผมก็ถอยตัวมาดูไม่มีใครใช่แล้วผมก็แบบพอมาอีกวันหนึ่งก็เล่าให้น้าฟัง
อืม
แล้วบอกก็ปกติเพราะว่านั่งนั่งอยู่ก็มีเสียงรถที่รถของเล่นสตาร์ทเองอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
ใช่ผมก็เลยแบบเฮ้ย ชะงักตัว
อืม
ถอยมาดูเป็นผมเองผมยืนอยู่ข้างบนผมเนี้ย เฮ้ยผมเอ้ยผมแยกได้เหรอผมไม่ใช่ผมอ่ะ
ตอนนั้นเคยคิดไหมว่าเราอ่ะอาจจะมีคาถานารูโตะ
ไม่ไม่ผมไม่มีขนาดนั้นหรอก อืมผมผมแต่ผมเคยเจอแล้วผมว่าวันนั้นอะเข้าไปในป่าป่าแบบไม่เร็วอะป่าช้า เข้าไปผมก็แบบท่องเนี้ยผมเจอแล้วคือกะแน่ๆคือไปไปตกปลาเหมือนแบบ
เราท่องว่าอะไรตอนท่องอะไร ท่องท่องว่าอัปปัชชีเย
บางบางคนบางไม่ไม่ไม่ได้ปรับอปฏิเจอันนั้นอันหน่อย
มานันตปัจชเยอปฏิเทเทนะ
อันไหนๆวันนี้ก็มาในธีมแบบเรียกว่าเป็นหมอผีและทั้งคู่นะอยากเป็นดาวแล้วก็เป็นดาว TikTok ด้วยทั้งคู่นะคะถ้าเกิดว่าต้องมีบทปราบผีให้ทั้งคู่แล้วจะพูดแบบจะพูดยังไงกับผีจะพูดยังไงแบบว่าให้รู้สึกผีแบบกลัวจะท่องคาถายังไงเพราะเธอมาในธีมเรียกว่าหมอผี
อันเนี้ยหัวนี่ตับใหญ่เลยซ้อมประจำ
ถ้าผมว่ามาร์กจะเจอผีนะมันมันท่องละ ไปซะ วิ่งกระนาวอ่ะ
อ๋อเป็นคาถาปราบผี
ทุ่มหนึ่งทุ่มหนึ่ง มาร์คทุ่มหนึ่ง
คาถาปราบผีอ่ะแล้วอูโน่ล่ะ
ผมผมผมมีผมเป็นคนอยุธยาผมก็แบบเชื่อเรื่องอันนี้เรื่องจริงเลยนาฮะอินาเต
อืม อ่า
นะฮะ
พี่พี่ท่องเลยนาเฮอินาโต
อีนาโต
นานาโตนาโตเล่เฮ
นานาโตนาโตเน
เนี่ยโตแล้วโตว่าเฮ
เมียพระมังคือ
เมียปะมั่งคือ
นั่นสิคือ
สิบคือถ้ามึงไม่ท่องอ่ะ
มาเอาใหม่พี่ตั้งแต่แรก
โอ้โห
ยังบอกว่าเพื่อนมีงานทุ่มหนึ่งอยู่เลย โอเค วันนี้สนุกสนานกันมากก็อยากให้ฝากผลงานทั้งคู่ด้วยค่ะว่ามีผลงานอะไรที่จะฝากวันนี้บ้างค่ะ
น้องก่อนเลยครับมีปล่อยเพลง
อ่ะน้องมาก่อนเลยค่ะ
พี่ใหม่พี่ใหม่ก่อนเลย
ค่ะก็ตอนนี้ทำเพจ กูเป็นพิธีกรค่ะ
อ๋อ ฝากช่องทางการติดต่อด้วยครับ TikTok YouTube ครับมาร์ค ศราวุธครับ
อ่า
ใช่
ผมอูโน่หลาวทองครับผม TikTok Instagram ก็เป็นมอนาถาครับผม M O Z N A T T H A นะครับผมแล้วก็เพิ่งปล่อยเพลงล่าสุดก็คือเพลงไม่ใช่หนา
เอ้ยลองไงอ่ะ ในเพลงมันมีท่อนแรปที่เป็นคาถาเมื่อกี้เข้าไปด้วยไหมมีเออยังไง
แทรก แทรกแบบว่าเออแต่อันนี้คือถ้า
ยี่โปก่อนเออยี่โป
ไอ้ยี่โปขนาฐาเหนขเนฐาหนาขนาฮะอินาเตนาเฮอินาโตนานาโตนาโตเลเฮนะไม่ใช่หนาไม่ใช่หนาเลเฮอนาโตนาโตอินาเตมาร์คตุ้มหนึ่งมาร์คตุ้มหนึ่ง
มึงไอ้เหี้ย มึงคนเดียวค่ะ สัตว์
โอเค
มึงออก
จะบอกว่า อี พี นี้สนุกมากนะคะเป็น อี พี ที่มีทั้งความน่ากลัวแล้วก็ความบ้าบอ ของน้องๆก็อื่นต้องขอบคุณน้องมาร์กนะคะแล้วก็ขอบคุณน้องอูโน่ด้วยนะคะ อี พี ต้องลาไปก่อนนะคะใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกริ่งกิ้งกิ้งกิ้งให้รายการผีหยุ่มด้วยนะคะวันนี้เราสามคนต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
นาฮะอินาเตนาเฮอินาโตนานาโตนาโตเลเฮเมียงปะหมังคือ อ๋อไม่ใช่เหรอที่ไหนหรอน้อง เฮ้
เอ๊ะ
มิเลเนีย
เนี่ย
มิเลเนีย
เนี่ย
มินปากตัวเอง